ย่าย่ามาแล้วจ้า
ย่าย่า Channel
เอาดินใส่แกลบใหม่เก่าคลุกเคล้าไป รดน้ำไว้แต่เพียงน้อยค่อยวางลง ปลูกผักกูดแสนปลูกง่ายขายก็คล่อง ปลูกชายคลองร่องในสวนชวนไหลหลง ปลูกแสนง่ายสบายกระเป๋าเฝ้าบรรจง อย่ายืนงงรีบทำเถิดเกิดผลดี
สวัสดีค่ะทุกคน ย่าย่า Channel ค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการผักปลูกผักกูดลงถุงดำเลอล้ำค่า ไปติดตามวิธีปลูกกันเลยนะคะ
Wow.
กินเลยค่ะ ล้างแล้วก็กินได้ค่ะ ล้างแล้วกินได้ อืม อร่อยด้วยเนาะ ช้าเลย อือหือ อื้อหือ อร่อยหวานหวานเปรี้ยวๆ อื้อหือ โล่งคอ โล่งคอมากเลยค่ะ ลืมพาน้ำมาค่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำในบ้าน วันนี้ย่าย่าถอนผักกูดมาทั้งกอนะคะ เพราะว่าเราเดินเดินเหยียบไปเหยียบมานะคะ เขาก็ไม่โตสักทีนึง ก็ในหนึ่งกอนั้นก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ต้นแก่ต้นอ่อน เมื่อเอามาแล้วก็มาตัดใบออก ตัดรากออกนะคะ ให้เหลือ ก้านประมาณหนึ่งคืบกว่าๆนะคะ เพื่อเอาทำต้นพันธุ์ต่อไป ซึ่งวันนี้ย่าย่าก็จะสาธิตการปลูกลงในถุงดำ ผักกูดต้นพันธุ์นี้นะคะ เป็นต้นต้นพันธุ์ที่ สาวๆ พอเราไปปลูกนะคะ เขาก็จะ ผลิใบได้เร็ว แตกยอดได้เร็ว นะคะ มีทั้งต้นที่อวบ ต้นที่ผอม ผอมก็คือมีมีแค่สองก้านนะคะ อวบก็มีห้าหกก้าน นะคะ บางต้นก็รากก็เยอะ บางต้นก็รากน้อยนะคะ เวลาปลูกก็ไว้ในที่ร่มรำไร รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เรามาเตรียมดินปลูกผักกูดกันนะคะ วันนี้ย่าย่าเอาดินจากกระถางเก่านะคะ ที่อยู่ในสวน เพราะที่บ้านนี้มีดินจากกระถางเก่า เยอะแยะค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิด ผักกูดเป็นพืชที่ปลูกดินชนิดอะไรก็ได้นะคะ เขาเป็นพืชที่ ง่ายในการปลูกง่ายในการดูแลนะคะ เพียงแต่ให้มีน้ำเพียงพออยู่ในที่ร่มรำไร ไม่ให้อยู่ในกลางแดดนะคะ เขาก็พร้อมจะโตและออกยอดนะคะ แตกหน่อสวยงาม เมื่อได้ดินตามต้องการแล้วก็คลุกเคล้าให้ดิน เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่า เมื่อดินเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ยาย่าใช้ถุงดำเบอร์ เอ่อ เบอร์ขนาดกลางค่ะ อ่า ใส่ดินไกลเศษหนึ่งส่วนสี่ของถุงนะคะ เอาต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในถุงให้รากลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ รากอยู่เหนือดินครึ่งหนึ่ง แล้วใส่ดินกลบลงไป กดเบาๆ ปลูกทั้งต้นพันธุ์ที่เป็นต้นเล็ก ต้นพันธุ์ที่เป็นต้นใหญ่ ปลูกทั้งหมดเลยค่ะ ทำเช่นนี้ไป จนหมดต้นพันธุ์ที่เตรียมไว้ และนำถุงทั้งหมดไปไว้ในที่ที่เหมาะสม
ต้นผักกูดปลูกชำไว้ให้ผลมาก ไม่ยุ่งยากเพิ่มรายได้ยิ้มสดใส ชอบดูคลิปติดตามกดแชร์แผ่น้ำใจ ช่วยกดไลค์ให้ยาย่านะจ๊ะทุกคน
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ